อันนี้ก็จะเป็น paper balance นะคะ ก็คือเราจะใช้กล่องกล่องแมสนะคะที่ที่เราเนี่ยค่ะ ที่เราเหลือใช้เก็บเอาไว้นะคะ แล้วก็มาวาดรูปให้สวยงามนะคะ ซึ่ง paper balance เนี่ยมันจะใช้ใช้เหรียญนะคะ ใช้เหรียญบาทแล้วก็คลิปแค่นั้นเอง แล้วก็เราวาดรูปที่เราต้องการนี่เป็นตัว A สมมติเป็นตัว A อ่ะเดี๋ยวพี่นุชจะวางนิ้วให้ดูวางให้ดูค่ะ วาง มันก็สามารถที่จะถ่วงได้ แต่ถ้าเกิดว่าจริงๆ ถ้าไม่มีไม่มีเหรียญหรือไม่มีอะไรมันจะปลิวนะคะ จะไม่ถ่วงแบบนี้ สามารถวางบนปากกาได้ทุกมุมนี่ตัวนี้นะคะ วางได้ด้วยอะไรลองเปลี่ยนเป็นตัวนกสิคะลองเปลี่ยนเป็นรูปอื่นนะเดี๋ยวพี่นุชเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นรูปตัว C ก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ ตัว C เราก็จะเหน็บข้างล่างพี่นุชหันอีกด้านหนึ่งสิคะหันอีกด้านหนึ่งว่า อีกด้านหนึ่งก็เป็นเนี่ยค่ะ เป็นแค่เหรียญบาทเรา แล้วก็เหน็บคลิปอ่ะแล้วก็ต่อไปใส่ตัวตัวอื่นสิคะเนี่ยค่ะ ตัว C ก็สามารถที่จะวางบนปากกาได้อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราตัวนกบ้างสิคะตัวนกอ่ะผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อวางมุมเราแปะสองข้างนะคะ แปะเหรียญอ่ะลองคว่ำให้ให้ให้น้องๆดู ก็คือแต่ค่ะ ใช้เหรียญห้าสิบตังค์เนี่ยค่ะเหน็บคลิปแค่นั้นเอง แล้วก็พับให้มันครึ่งแบ่งครึ่ง balance กัน เราวาดรูปที่สวยงามได้เลยนะคะ อันนี้ DIY ง่ายนิดเดียวนะคะ ฝีมือพี่นุชนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นรูปพระจันทร์นะคะอ่าพระจันทร์ก็ห้อยได้นะคะ ติดตาม DIY เดี๋ยวต่อไปได้นะคะ ขอบคุณนะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อันนี้รักยกน้ำหนักนะคะ แต่หัวทิ่มนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะได้แล้วค่ะ